สวัสดีครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้วพ่อจะให้พลาสติกมันขาดเด้อ เพราะว่าสิบ่แกะพลาสติกออก ห้าเทีย ย้ายเหี่ยวหยอดใส่บ่ <laughs> อันก่อยสิบ่เลอะ ครับ
เอาอันนี้ไว้นอกก่อนบ่
อันนี้วางไว้นอกก้อนก็ได้ครับ ตั้งไว้นอกก้อนก็ได้สิได้
เอาหน้าเขาก่อน
แม่ยายแตว มาจม
หยังมาอีกบ่
มาจมทำไมเร็วๆ โอ้ย <laughs> พี่เลี้ยงซื้อมาถึงตะเลขนี่ละ เอา จมสิจมวางไหน
<laughs>
ไปเอาที่นอนมาให้
มึงสั่งมาเฮ็ดเฮียนก่อนมึงยังข่อยเอามา
<laughs> เอาเฮ็ดเฮียนก่อนเจ้าสิได้นอนตี ก็เอามาให้นอนนั่นตัว พี่น้อง <laughs> เอาจมเร็วๆจมใส่โทรศัพท์นี่
เจ้ามาเอาหยังมาเนี่ย
จักมา
มันหยังตัวหยังแหม
เออนั่น <laughs> ระวังเด้อพ่อกับ <laughs> พี่น้องเห็นบ่แล้วมันยังแต่เราสิบ่เข้าใจได้ว่าเขาแบบเขาห่วง
บ่ได้ยับเด้อ
ได้บ่
สดเด็ด
ต้องยับอันหม่องกาแฟว่าพ่อถอดปลั๊กกันเด้อมันสิความ
ตรงไปอีกเลยป่ะนี่พี่ม่อนตรงไปเลยก่อนนี่
ตรงไปได้อยู่ได้พ่อ
ตรงไปเลย
ได้ที่นอนมาให้ พ่อกับแม่
คนอยู่ คนอยู่ครับ เดี๋ยวเด้อ
ได้ไหม มาเดี๋ยว
แก้มาก็ได้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ
เอ้ยเอาผ้าซุบน้ำมาเลย
ตรงมา
เช็ดฝุ่นออก
ไว้ทางไหนนี่
อัน
จ้ะพ่อได้บ่
หันหัวมาทางอันพี่ครับ
เอาหัวมาไหน
หันหัวมาทางพี่พ่อ หันหัวมาทางตะวันออก
หันทางนี้อ่ะ
บ่ครับพี่ หันมาแมนครับ
ต่ออันนี้
ตัวนี้ออกอีกเดียว
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวดันให้อีก
เอาขาเข้าไปเอาทั้งที่
อันพ่อต้องปิ้นก่อน ปิ้นหัวมาให้ถือทางเกินค่อยสีนั่นได้
เดี๋ยวเอาเข้ามาให้ก่อน
เอาเลยฮะ
เอ้ยเอาสั้นออกมาทางพี่ก็ได้เลย
ซ้ำได้ฮะ
วิดบ่
วิดบ่พ่อ วิดไหม
สูสี
เหลือน้อยเดียวเดี๋ยวผมเอียงให้ครับ
เดี๋ยว
เอียงได้ไหม
ปีนลงพี่ม่อน
ฮะ
ปีนไปดีลง
ได้
ขยับลงปีนเอาล่างนี่เขาพี่ม่อนเอาหัวเข้าไปหา
บ่ได้ครับ
ไปหมุนทางในก็ได้ครับ
ไปแบบ
เอาพ่อหมุนไปทางนู้นก่อน
ถอยหลังเหรอ
เดี๋ยวนะครับ